พี่เขยหนูดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นคราวนั้นหมดแล้วค่ะ เสียงน้องภรรยาดังขึ้นในความมืด หัวใจของผมหยุดเต้นในทันที ระเบียงเสื้อผ้าบางๆที่ไหวตามลม มือที่ไม่อาจหยุดยั้งของผม หมายความว่าอะไร ผมถามด้วยเสียงสั่นเครือ แต่น้องภรรยารู้อยู่แล้วว่าพี่เขยสัมผัสอะไรไปบ้างและสีหน้าเป็นอย่างไร ทั้งหมดเลยเหรอ ภรรยาผมนอนหลับอยู่ห้องข้างๆ ผมคือนายคิม โดเฮยอน อายุ 58 ปี หัวหน้าครอบครัวที่ล่มสลายหลังจากเกษียณก่อนกำหนดในที่สุดเราก็ข้ามผ่านข้อห้ามไปจนได้ สวัสดีครับ นี่คือกระซิบแห่งความลับการสมัครสมาชิกและกดถูกใจ คือกำลังใจอันยิ่งใหญ่ของเรา เรื่องราววันนี้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ในบ่ายวันนั้น ภรรยาผมออกไปข้างนอกโดยมีนัดกับเพื่อนๆ วันนี้จะกลับดึกนะคะ นอนก่อนได้เลย ผมได้ยินเสียงประตูปิดลง เหลือเพียงผมกับน้องภรรยาอยู่ในบ้าน ผมกำลังดูทีวีอยู่ในห้องนั่งเล่น ส่วนน้องภรรยากำลังทำงานต้นฉบับอยู่ในห้อง ผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมง ผมรู้สึกอึดอัดเลยออกไปที่ระเบียง ตั้งใจจะสูบบุหรี่ มีเสื้อผ้าแขวนอยู่บนราวตากผ้า ผมจำได้ว่าน้องภรรยาเอาเสื้อผ้ามาตากเมื่อเช้านี้ลมพัดมา เสื้อผ้าเต้นระบำไปตามลม หนึ่งในนั้นดึงดูดสายตาผมมันคือผ้าลูกไม้บางๆของน้องภรรยา หัวใจผมเริ่มเต้นแรง ผมควรจะหันหน้าหนีแต่สายตาผมไม่อาจละไปได้ มือผมไข่หน้ามี อับไปเอง ผมรู้ว่าไม่ควรสัมผัส แต่ผมก็หยุดไม่ได้ตลอด 58 ปีที่ผ่านมา ผมไม่เคยรู้สึกถึงแรงกระตุ้นเช่นนี้มาก่อน ปลายนิ้วเกือบจะสัมผัสผ้าได้ ผมรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวจากด้านหลัง ร่างกายผมแข็งทื่อไปหมด ผมค่อยๆหันหน้าไป น้องภรรยายืนอยู่ตรงนั้น เธอมองมาที่ผมผ่านประตูกระจก เธอมายืนอยู่นานแค่ไหนแล้วนะ เธอเห็นอะไรไปบ้างนะ เวลาราวกับหยุดนิ่ง ผมรีบชักมือกลับ ใบหน้าผมร้อนเผาหัวใจผมเต้นแรงราวกับจะระเบิด น้องภรรยาค่อยๆเปิดประตูระเบียง ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเธอเข้ามาใกล้ พี่เขยจะดื่มน้ำไหมคะ เสียงเธอเรียบเฉยไม่ต่างจากปกติ เออ ขอบใจนะน้อง น้องภรรยาเดินไปที่ครัวไม่นานเธอก็กลับมาพร้อมน้ำหนึ่งแก้ว นี่ค่ะผมรับแก้วมามือผมสั่นน้ำหกกระชอก น้องภรรยาไม่พูดอะไร เธอเพียงแค่มองผมครั้งหนึ่งแล้วเดินเข้าไปข้างใน ผมยืนอยู่คนเดียวที่ระเบียง ผมจิบน้ำอึกหนึ่ง คอผมแห้งผาก หัวใจผมเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา โดนจับได้เหรอ เธอเห็นไหม หรือว่าไม่เห็น ผมไม่อาจรู้ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจคือมีบางสิ่งที่ไม่สามารถหวนคืนได้เกิดขึ้นแล้ว ผมจุดบุหรี่มือผมสั่นจนต้องจุดไฟแช็กถึง3 ครั้ง ผมสูดควันเข้าไปลึกๆ แต่ก็ไม่สงบงทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้นะ ทำไมผมถึงพยายามจะสัมผัสของน้องภรรยา หัวผมขาวโพลนไปหมด ผมยืนอยู่นาน บุหรี่มวนหนึ่งมอดไม้ไปจนหมด ผมบี้มันในที่เขี่ยบุหรี่แล้วเดินเข้ามาข้างใน ห้องนั่งเล่นเงียบสนิทน้องภรรยาคงจะเข้าห้องไปแล้ว ผมนั่งลงบนโซฟาทีวียังคงเปิดอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่ามันกำลังฉายอะไรอยู่ ผมมองดูนาฬิกา บ่าย 3 โมง ภรรยาบอกว่าจะกลับดึกอย่างน้อยก็เหลืออีก5 ชั่วโมง ผมต้องอยู่กับน้องภรรยา2 คน ผมรู้สึกกระวนกระวาย ถ้าเธอออกจากห้องมาละจะทำยังไงดี จะพูดอะไรดี จะขอโทษดีไหม หรือจะแกล้งทำเป็นไม่เห็นดี หัวผมยุ่งเหยิงไปหมด1 ชั่วโมงผ่านไปน้องภรรยาไม่ออกมาจากห้อง2 ชั่วโมงผ่านไปยังคงเงียบสงัด เวลาประมาณ5 โมงเย็นประตูห้องน้องภรรยาเปิดออก หัวใจผมตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม น้องภรรยาเดินออกมาที่โถงทางเดิน เธอคงจะไปห้องน้ำผมได้ยินเสียงน้ำไหล ไม่นานเธอก็กลับเข้าห้องไป เธอไม่มองผมไม่ทักทาย ไม่เหมือนปกติผมมั่นใจ น้องภรรยาเห็น แน่นอนว่าเธอเห็นจะทำยังไงดีนะ ย้อนกลับไปเมื่อ 6 เดือนก่อน วันที่ผมได้รับแจ้งการเกษียณก่อนกำหนด บริษัทที่ผมทุ่มเทให้มา 30 ปีอายุ 58 ปี เมื่อผมกลับถึงบ้านภรรยากำลังอยู่ในห้องนั่งเล่น ผมต้องลาออกจากบริษัทแล้วอะไรนะคะ คุณทำอะไรลงไป เสียงตะโกนดังขึ้นตั้งแต่วันนั้นบรรยากาศในบ้านก็เปลี่ยนไปภรรยาผมแทบไม่พูดกับผมเลยผมลองส่งประวัติไปสมัครงาน แต่ก็ไม่มีใครติดต่อกลับมา ผมเริ่มรู้สึกไร้เรี่ยวแรงมากขึ้นเรื่อยๆ คุณทำไมถึงเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะ เสียงภรรยาผมเย็นชาลงทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไป3 เดือน ภรรยาผมก็เริ่มทำงานพาร์ทไทม์ความภาคภูมิใจในฐานะหัวหน้าครอบครัวของผม ตกต่ำถึงขีดสุด และวันหนึ่งช่วงบ่าย เสียงกริ่งประตูดังขึ้น พี่คะหนูจียอนค่ะ เปิดประตูให้หน่อย เมื่อผมเปิดประตู มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนลากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ เธอคือน้องภรรยาผม พัก จียอน อายุ 42 ปีน้องสาวของภรรยา ผมที่อายุน้อยกว่า 13 ปีเธอเป็นนักเขียนอิสระ พี่เขยคะ หนูขออาศัยอยู่ด้วยสักพักนะคะ แค่ประมาณ1 อาทิตย์ตอนที่บ้านหนูกำลังซ่อม น้องภรรยายิ้มอย่างสดใส เธอดูผอมเพรียวและแต่งตัวเรียบร้อย ไหล่ที่โผล่พ้นเสื้อไหมพรมสีขาวดูสง่างามเธอมีเสน่ห์ ตอนเย็นภรรยากลับมาเราสามคนกินอาหารเย็นด้วยกัน แต่ภรรยาผมแทบไม่พูดกับผมเลยผมรู้สึกเหมือนเป็นมนุษย์ล่องหนเมื่อเราทานอาหารเสร็จและผมเข้าห้องไปผมได้ยินเสียงกระซิบจากข้างนอก พี่คะพี่เขยดูเหนื่อยมากเลยนะคะ อย่าไปสนใจเลยเขาเป้อนแบบนี้อยู่แล้ว หัวใจผมแตกสลายเช้าวันรุ่งขึ้น ผมตื่นสาย เมื่อผมเดินไปที่ห้องนั่งเล่น มีบางอย่างวางอยู่บนโต๊ะอาหาร มันคือซุปสาหร่ายร้อนๆหนึ่งชาม โอ้ พี่เขยตื่นแล้วเหรอคะ วันนี้วันเกิดพี่เขยนี่นา น้องภรรยาออกมาจากครัว พร้อมผ้ากันเปื้อน ผมเกิดวันเกิดจริง วันนี้คือวันเกิดของผม แต่ภรรยาผมไม่ได้พูดอะไรเลย พี่สาวคงยุ่งจนลืมไปค่ะ หนูเลยจัดการให้แทน ผมรู้สึกจุกนายออกมันเป็นความอบอุ่นที่ผมไม่เคยรู้สึกมานานหลายปี เมื่อผมตักซุปสาหร่ายเข้าปากน้ำตาผมก็เอ่อคอ บ่ายวันนั้นเมื่อภรรยากลับมา ผมถามอย่างระมัดระวัง วันนี้วันอะไรเธอรู้ไหม วันอะไรเหรอ ทำไมเหรอ เปล่าภรรยาไม่แม้ แต่จะหันมามองและเดินเข้าห้องไปคนที่อยู่ด้วยกันมา 20 ปีจำวันเกิดผมไม่ได้ คืนนั้นผมออกไปยืนที่ระเบียงคนเดียวและสูบบุหรี่น้ำตาไหล แต่ผมไม่ปาดมันออก พี่เขยสบายดีไหมคะ เสียงน้องภรรยาดังขึ้นจากด้านหลังสบายดีโกหกน้องภรรยาเดินเข้ามาใกล้พี่เขยคะ หนูรู้ว่าพี่สาวช่วงนี้ใจร้ายมาก รู้แล้วมันเป็นความผิดของผมเอง ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ความผิดของพี่เขย น้องภรรยาจับมือผมเบาๆ ทันใดนั้นหัวใจผมก็เต้นแรง มันเป็นความอบอุ่นที่ผมรู้สึกเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี พี่เคยทำดีที่สุดแล้วค่ะ หลังจากคืนนั้นบางสิ่งก็เริ่มเปลี่ยนไป 2-3 วันต่อมา มีการติดต่อมาเพื่อสัมภาษณ์งานเช้าวันสัมภาษณ์ผมลังเลอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า พี่เขยคะทำอะไรอยู่คะ น้องภรรยาเคาะประตูแล้วเดินเข้ามา จะไปสัมภาษณ์งานแต่ไม่รู้จะใส่ชุดไหนดี เดี๋ยวหนูช่วยเลือกให้ค่ะ น้องภรรยาหยิบเสื้อเชิ้ตสีขาวและเสื้อแจ็คเก็ตสีกรมท่าออกมา ใส่ชุดนี้สิคะ แล้วเน็กไทเธอยื่นเน็กไทมาคล้องคอผม เราอยู่ใกล้กันมากผมสัมผัสได้ถึงลมหายใจของเธอ ทุกครั้งที่นิ้วเรียวยาวของน้องภรรยาจัดเน็กไท หัวใจผมก็เต้นแรงเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองมองกระจกดูสิคะ ชายแปลกหน้ายืนอยู่ในกระจกเขาเปลี่ยนไปแล้ว พี่เขยทำอะไรก็ได้ค่ะ หนูเชื่อมั่นในตัวพี่เขย น้องภรรยาวางมือบนไหล่ผม ในขณะนั้นน่ะมีบางสิ่งร้อนๆผุดขึ้นมาจากอกผม มันเป็นความรู้สึกที่ผมลืมไปแล้ว เส้นแบ่งต้องห้ามเริ่มสั่นคลอน และ 2-3 วันต่อมาเหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นที่ระเบียง หลังจากเหตุการณ์ที่ระเบียงทุกอย่างก็ดูแปลกไปเมื่อผมสบตากับน้องภรรยา เราก็รีบหันหน้าหนีกันอย่างรวดเร็ว คำพูดก็ลดน้อยลง แต่ความตึงเครียดกลับเพิ่มขึ้น เธอเห็นผมไหม หรือไม่เห็น น้องภรรยาไม่พูดอะไร เธอเตรียมอาหารให้ตามปกติยิ้มและทักทาย แต่บางสิ่งดูเหมือนจะเปลี่ยนไป 2-3 วันผ่านไป ผมไม่ผ่านสัมภาษณ์ ไม่เป็นไรค่ะพี่เขย ยังมีโอกาสหน้าอีกค่ะ น้องภรรยาอยู่ข้างๆเสมอ ภรรยาผมยังคงเย็นชาอีกแล้วหรอ คุณทำอะไรลงไปบ้าง แต่มีน้องภรรยาอยู่ แค่นั้นก็เพียงพอให้ผมอดทนได้แล้ว เย็นวันหนึ่ง น้องภรรยากำลังทำอาหารอยู่ในครัว ผมบังเอิญเห็นเธอจากด้านหลัง ผมเห็นส่วนโค้งของเอว เธอมันเป็นส่วนโค้งที่สง่าม หัวใจผมเต้นแรง ไม่นะ ไม่ได้นะ คืนนั้นภรรยาผมกลับมาดึก เหนื่อยจัง นอนก่อนนะ ผมออกไปนั่งดูทีวีในห้องนั่งเล่น สักพักน้องภรรยาก็ออกจากห้องมา พี่เขยยังไม่นอนเหรอคะ ผมนอนไม่หลับเลย หนูก็เหมือนกันค่ะ น้องภรรยานั่งลงบนโซฟาฝั่งตรงข้าม ความเงียบเข้าปกคลุม พี่เขยค่ะ หืมเรื่องที่ระเบียงคราวนั้น หัวใจผมหยุดเต้นราวกับจะหยุดหายใจ พี่เขยกำลังจะจับของของหนูที่ระเบียงใช่ไหมคะ ใบหน้าผมขาวซีดไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่โกรธเลย แต่หนูรู้สึกหวั่นๆด้วยซ้ำพี่เขยก็เหงาใช่ไหมคะ หนูก็เหมือนกันค่ะ น้องภรรยาเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิด เราไม่ควรทำแบบนี้เลยนะคะ แต่ไม่ได้นะ เราไม่ควรทำจริงๆนะ ผมลุกขึ้นยืน ผมจะเข้าห้องแล้วนะ ผมรีบเดินเข้าห้องไป หัวใจผมเต้นแรงราวกับจะระเบิด มันอันตราย 2-3 วันผ่านไป น้องภรรยากับผมระมัดระวังตัวมากขึ้น เราแทบไม่พูดอะไรกันเลย แต่บรรยากาศกลับหนักอึ้งขึ้น บ่ายวันหนึ่ง ผมนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น น้องภรรยาออกจากห้องมา พี่เขยจะดื่มกาแฟไหมคะ ขอบใจ เรานั่งดื่มกาแฟด้วยกัน พี่เขยคะ หนูขอโทษนะคะ ที่พูดอะไรแปลกๆไปคราวนั้น ไม่เป็นไรหรอก หนูก็เหงาเหมือนกันช่วงนี้ การอยู่คนเดียวมันยากกว่าที่คิดค่ะ น้องภรรยายิ้มอย่างขมขื่น หนูก็เลยพึ่งพาพี่เขยมากไปหน่อยค่ะ น้อง ไม่เป็นไรค่ะ หนูได้สติแล้วเรากลับมาเป็นปกติกันเหมือนเดิมนะคะ น้องภรรยายื่นมือมา ผมจับมือเธอ มันนุ่มนวล มันอบอุ่น ในชั่วขณะนั้น กระแสไฟฟ้าแล่นผ่านไปเราสบตากัน ผมค่อยๆ ปล่อยมือ ใช่ครับ ใช่แล้ว ไม่กี่วันต่อมา มีการติดต่อมาเพื่อสัมภาษณ์งานอีกครั้ง คืนก่อนสัมภาษณ์ผมตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ ผมเดินออกไปที่ห้องนั่งเล่นน้องภรรยาก็ออกมาจากห้องเช่นกัน พี่เขยนอนไม่หลับหรอคะ พรุ่งนี้ต้องไปสัมภาษณ์งาน พี่เขยจะทำได้ดีแน่นอนค่ะ เราสองคนนั่งดื่มนมกันที่โต๊ะอาหาร พี่เขยตื่นเต้นมากไหมคะ นิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรค่ะ พี่เขยทำได้แน่นอน แสงจันทร์ส่องเข้ามาทางหน้าต่าง พี่เขยคะ หนูถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ อะไรเหรอ พี่สาวกับพี่เขยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หนูว่าพี่สาวดูเย็นชากับพี่เขยมากไปหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ความผิดของพี่เขย น้องภรรยาวางมือบนมือผม พี่เขยทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะ หัวใจผมเต้นแรงน้อง พี่เขย ทันใดนั้นผมได้ยินเสียงประตูเปิด เราทั้งคู่ตกใจและรีบชักมือออก หนูเข้าห้องก่อนนะคะ น้องภรรยารีบเดินเข้าห้องไป วันรุ่งขึ้นผมไปสัมภาษณ์งาน เมื่อผมกลับถึงบ้านน้องภรรยากำลังอยู่ในห้องนั่งเล่น พี่เขยเป็นยังไงบ้างคะ ผมใส่หน้าตกอีกแล้ว ผมทรุดตัวลงบนโซฟา ผมรู้สึกไร้เรี่ยวแรงพี่เขยเหนื่อยมากใช่ไหมคะ ผมพยักหน้า ไม่คิดเลยว่าการเริ่มต้นใหม่ตอนอายุ 80 มันจะยากขนาดนี้ น้ำตาผมไหล พี่เขยน้องภรรยากอดผม มันนุ่มนวล มันอบอุ่น มันเป็นการปลอบโยนที่ผมไม่เคยรู้สึกมานานแล้ว ผมอยู่อย่างนั้น นานแค่ไหนแล้วนะ น้องภรรยา ค่อยๆคลายกอดออก พี่เขยจะสบายดีแน่นอนค่ะ ขอบใจนะ เย็นวันนั้นภรรยากลับมา สัมภาษณ์เป็นยังไงบ้าง ตกอีกแล้ว อะไรนะ คุณทำอะไรลงไป อายุคุณขนาดนี้แล้วไม่ควรจะเลือกงานสิ ผมไม่อยากฟังอีกต่อไปแล้ว ผมกำลังจะเข้าห้อง แต่น้องภรรยาพูดขึ้น พี่คะ วันนี้พี่เขยเหนื่อยมากนะคะ ปลอบใจเขาหน่อยสิคะ ปลอบใจ ไม่ทำงานแล้วจะให้ปลอบใจอะไร หัวใจผมแตกสลาย ผมเดินเข้าห้องและปิดประตูน้ำตาไหล แต่กับน้องภรรยาแล้วมันต่างออกไป มันอันตรายหัวใจผมเริ่มเอ็นเอียงหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปมันคือเย็นวันศุกร์ภรรยาผมออกไปข้างนอก โดยมีนัดกับเพื่อนๆ วันนี้จะกลับดึกนะคะ นอนก่อนได้เลย เหลือเพียงผมกับน้องภรรยาอยู่ในบ้าน เราทานอาหารเย็นเสร็จและนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น พี่เขยจะดื่มเบียร์ไหมคะ น้องภรรยาหยิบเบียร์ออกมาเอาสิ เราเปิดกระป๋องเบียร์และนั่งดื่มด้วยกัน กระป๋องหนึ่ง สองกระป๋องสามกระป๋องผมเริ่มเมาพี่เขยช่วงนี้ดีขึ้นบ้างไหมคะ นิดหน่อย น้องภรรยาก็ดูเหมือนจะเมาเช่นกัน ใบหน้าเธอแดงก่ำน้องช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เหงาค่ะ มาก น้องภรรยาจิบเบียร์อึกหนึ่ง พอเข้าบ้านตอนกลางคืนก็ไม่มีใครอยู่เลย นั่นแหละที่แย่ที่สุดค่ะ บางครั้งหนูก็อยากให้ใครสักคนกอดหนู หัวใจผมเต้นแรง พี่เขยก็เหมือนกันใช่ไหมคะ ผมพยักหน้า พี่สาวไม่กอดพี่เขยเหรอคะ ไม่ น้องภรรยายิ้มอย่างขมขื่น พี่เขยน่าสงสารจังเลย น้องภรรยาลุกขึ้น เธอเดินมานั่งข้างๆ ผมใกล้กันมาก พี่เขยคะ หนูหลงพี่เขยค่ะ จริงๆนะผมแทบจะหายใจไม่ออก น้องเราไม่ควรทำแบบนี้ แต่หนูอดใจไม่ไหวแล้วค่ะ น้องภรรยาจับมือผม ผมไม่อาจปฏิเสธได้ พี่เขยจับผ้าของหนูที่ระเบียงใช่ไหมคะ ใบหน้าผมร้อนเผาหนูเห็นทุกอย่างในวันนั้นเลยค่ะ พี่เคยจับอะไรไปบ้าง สีหน้าเป็นยังไงบ้าง หนูเห็นหมดเลยค่ะ หัวใจผมเต้นแรงราวกับจะระเบิด ตั้งแต่วันนั้นหนูก็แปลกๆไปเลยค่ะ น้องภรรยาเข้ามาใกล้ขึ้นอีก พี่เขยค่ะ กอดหนูหน่อยค่ะ เหตุผลของผมพังทลายลง ผมกอดเธอลงไป ริมฝีปากเราสัมผัสกัน ความร้อนบนโซฟาและลมหายใจที่กระจัดกระจาย ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดอีกต่อไป เวลาราวกับหยุดนิ่งผมรู้สึกผิด แต่ผมก็หยุดไม่ได้ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วนะ เมื่อผมได้สติเรากอดกันอยู่ พี่เขยคะ หนูมีความสุขมากค่ะ ผมไม่อาจตอบได้ความรู้สึกผิดเข้าครอบงำน้อง เรารู้ว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหม แต่หนูไม่เสียใจเลยค่ะ น้องภรรยาลุกขึ้นยืน หนูเข้าห้องก่อนนะคะ ผมนั่งอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่น ผมทำอะไรลงไป หัวใจผมแตกสลาย คืนนั้นผมหลับไม่ลงเวลาประมาณตี 2ภรรยาผมกลับมา เธอคงจะเมา ที่รักหลับหรือยังคะ เปล่าค่ะ หนูนอนก่อนนะคะ ภรรยาผมเข้าห้องไป ผมนั่งอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่น ผมภรรยาผมข้ามเส้นกับน้องภรรยา มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถย้อนคืนได้เช้าวันรุ่งขึ้น มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น ภรรยาผมเป็นคนเริ่มพูดคุยก่อนที่รักค่ะ วันนี้คุณมีเวลาว่างไหมคะคำว่าที่รักฟังดูแปลกหูมีครับ ไปเดินเล่นกับฉันหน่อยไหมคะ เวลาประมาณ 10 โมงเช้าเราสองคนเดินอยู่ในบริเวณอพาร์ตเมนต์ หลังจากเดินเงียบๆอยู่ครู่หนึ่ง ภรรยาผมก็พูดขึ้น ที่รักคะช่วงนี้คุณดูเปลี่ยนไปนะคะ หัวใจผมตกไปอยู่ที่ตาตุ่มอะไรหรอ สีหน้าค่ะ คุณดูสดใสขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะคะ มือผมมีเหงื่อออกเหมือนมีใครอยู่ข้างๆคุณด้วย ผมแทบจะหายใจไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะไม่ถามอะไรหรอกแค่เชื่อใจฉันก็พอ ภรรยาผมหยิบบางอย่างออกมามันคือสมุดบัญชี นี่ฉันทำให้คุณนะ ฉันจะโอนเงินให้คุณทีละเล็กละน้อยทุกเดือนทำไมจู่ๆล่ะ ที่รักคะคุณทำอะไรก็ได้ค่ะ ฉันรู้ดี ภรรยาผมจับมือผม ขอโทษนะคะ ฉันคงใจร้ายกับคุณมากไปหน่อย น้ำตาผมไหล ภรรยาผมยังคงรักผมอยู่ แต่ผมกลับทรยศเธอ ซอนยอง ไม่เป็นไรค่ะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ หัวใจผมแตกสลายเมื่อเรากลับถึงบ้าน น้องภรรยากำลังอยู่ในห้องนั่งเล่น เธอเห็นเราแล้วก็เดินเข้าห้องไป บ่ายวันนั้นภรรยาผมออกไปข้างนอก น้องภรรยาออกจากห้องมา พี่เขยกับพี่สาวคงจะดีกันแล้วสินะคะ ใช่ครับ ดีจังเลยนะคะ ตอนนี้หนูคงไม่จำเป็นแล้วสินะคะ เธอยิ้มอย่างขมขื่นน้องขอโทษนะ ไม่เป็นไรค่ะ น้องภรรยาลากกระเป๋าเดินทางออกมา จะไปไหนเหรอ บ้านหนูซ่อมเสร็จแล้วค่ะ ต้องกลับแล้วหัวใจผมแตกสลาย น้องพี่ขอโทษจริง ๆ นะ อย่าขอโทษเลยค่ะ น้องภรรยาเดินไปที่ประตูทางเข้า พี่เขยคะหนูมีความสุขมากค่ะ หนูพูดจริง ๆนะคะ แต่เราไม่ควรทำแบบนี้ใช่ไหมคะ พี่เขยก็รู้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ เราควรจะทำแบบนั้นทำดีกับพี่สาวด้วยนะคะ น้องภรรยาเปิดประตูก่อนจะออกไป เธอก็หันกลับมา พี่เขยคะกอดหนูครั้งสุดท้ายได้ไหมคะ ผมเดินเข้าไปกอดเธอ เรากอดกันอยู่นาน ขอให้พี่เขยโชคดีนะคะ แล้วหนูก็จะไปตามทางของหนูค่ะ พี่เขยก็เหมือนกันนะคะ มีความสุขนะ น้องภรรยาผละออกจากอ้อมกอดผม ก่อนจะขึ้นลิฟต์เธอก็หันกลับมาอีกครั้ง เธอโบกมือให้ผมประตูลิฟต์ปิดลง เธอหายไปแล้ว ผมยืนอยู่คนเดียวที่ประตูทางเข้า ตอนเย็นภรรยาผมกลับมา อ้าว จียอนกลับบ้านแล้วเหรอ บอกว่าบ้านซ่อมเสร็จแล้ว ใช่ครับ เราทานอาหารเย็นด้วยกันที่รักค่ะ ช่วงนี้คุณดูดีขึ้นนะคะ ครับ ใช่ค่ะ สีหน้าคุณดูผ่อนคลายขึ้นนะคะ หัวใจผมยังคงแตกสลาย ซอนยอง อะไรคะ ผมรักคุณภรรยาผมทำหน้าตกใจ ฉันก็รักคุณค่ะที่รัก คืนนั้นเรานอนบนเตียง ภรรยาผมหลับไปแล้ว ผมมองเพดาน ผมนึกถึงน้องภรรยา ผมต้องลืมทุกอย่าง ผมหยิบโทรศัพท์ออกมา ผมจ้องมองเบอร์โทรศัพท์ของน้องภรรยาอยู่นาน ผมอยากจะส่งข้อความหาเธอ แต่ผมก็อดทนไว้ ผมลบเบอร์เธอทิ้ง ผมต้องตัดขาดให้เด็ดขาด ผมหลับตา ผมนอนไม่หลับ แต่ผมเชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไปผมจะลืมได้ ไม่สิ ผมต้องลืม ผมปกป้องครอบครัวไว้ แม้จะข้ามผ่านข้อห้ามไปแล้ว แต่ในที่สุดผมก็กลับมา ตอนนี้มันคือการเริ่มต้นใหม่ เมื่อผมจัดระเบียบลิ้นชัก ผมก็พบสิ่งนั้น มันคือเนคไทที่น้องภรรยาผูกให้ผม มันคือเนคไทสีกรมท่าที่ผมผูกไปสัมภาษณ์งาน ผมหยิบมันขึ้นมา ผมรู้สึกถึงความอบอุ่นในวันนั้นค่ะ ผมควรจะทิ้งมันไป แต่มือผมไม่ขยับ ในที่สุดผมก็เก็บมันไว้ลึกสุดในลิ้นชัก ในที่ที่มองไม่เห็น แต่ผมรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นเหมือนเบอร์โทรศัพท์ที่ถูกหลบไปในโทรศัพท์ เหมือนเนคไทที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชัก อักมันจบลงแล้ว แต่ก็ยังไม่จบ เรื่องราววันนี้จบลงแล้วครับ หากมีใครดูมาจนถึงตอนสุดท้าย โปรดคอมเมนต์ว่าดูจบแล้วไว้ด้วยนะครับกำลังใจเล็กๆ น้อยๆของคุณคือพลังอันยิ่งใหญ่สำหรับผมจริง ๆ การสมัครสมาชิกและกดถูกใจนั้นฟรีทั้งหมดเลยครับ รบกวนกดให้ด้วยนะครับ แล้วครั้งหน้าผมจะนำเรื่องราวดีๆมาให้ฟังอีกครับ ขอบคุณครับ